สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card อีกแล้วนะคะ จากช่อง Jetaime Tarot เป็นหัวข้อที่อยากจะบอกก่อนว่ามี คนขอแอนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แอนรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่แนวของช่องเราหรือว่า ยังไม่มีโอกาสเหมาะๆที่จะทำหัวข้อนี้เลยอะนะคะ แอนเลยยังไม่ได้ทำก็ดองไว้นะคะ จนมาถึงช่วงปีใหม่ไทยเนาะสงกรานต์แอนก็เลยคิดว่าในช่วงปีใหม่นะคะในช่วงเทศกาลที่เป็นไทยๆเป็นประเพณีที่สืบทอดเป็นความเชื่อมายาวนานของเราเงี้ยเนาะแอนก็เลยหยิบเอาหัวข้อนี้มาทำนะคะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือที่เรานับถือหรือว่าที่เรา รู้สึกว่ามีบางอย่างคุ้มครองเราอยู่อะ สิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไร ทีนี้เนี่ยมีไพ่อยู่ทั้งหมด3กองนะคะ กองแรกเป็นลูกเต๋าสีม่วงนะคะ เป็นอันนี้นะคะ กองที่2เนี่ยเป็นลูกเต๋าสีเขียวนะคะ และกองที่3เป็นลูกเต๋าสีน้ำเงินนะคะ คุณเลือกกองที่ชอบ เลือกกองที่ดึงดูด เลือกกองที่คุณรู้สึกว่าใช่ คุณไม่ต้องไปหาเหตุผลตรรกะอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนจะให้เวลาเลือก3วิเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะ ขอย้ำก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะอ่ะ มาเลย 1 2 3 เริ่ม โอเค เริ่มกันแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันกองที่1สีม่วงเนาะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราอยู่เนี่ยหรืออะไรที่คอยคุ้มครองเราอยู่นะคะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นสิ่งไหนหรือว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่กับตัวเราคุ้มครองเราอยู่ เริ่มต้นกันที่กองแรกเลยนะคะ ลูกเต๋าสีม่วงนะคะ Justice High Priestess King of Swords The World Emperor ว้าว Higher Power เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆละกองเนี้ยคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนเลยค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม หรืออาจจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นผู้ที่แบบถ้าพูดตามแนวของศาสนาพุทธของแอนเงี้ยเนาะ ก็จะคือ ระดับแบบ คุณอาจจะนับถือยึดมั่นในพระพุทธศาสนานะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพระอริยสงฆ์พระธรรมคำสั่งสอนหรือใดๆก็ตาม ที่ยึดมั่นความดีความถูกต้องนะคะ ยึดมั่นความเป็นทั้ง3โลกอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นและมีพลังอำนาจมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะเข้าวัดทำบุญ ชอบที่จะไปสวดมนต์ชอบที่จะไป ทำสาธารณประโยชน์ใดๆก็ตามตามหลักที่คุณยึดถืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ สิ่งให้คุณมั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณนับถืออยู่นะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่ดีงามนะคะคือสิ่งที่เป็นสรณะที่ควรยึดมั่นนะคะคุณมาถูกแล้วนะคะและ ท่านจะประทานพรหรือว่าประทานความคุ้มครองคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ตามแรงกรรมตามแรงบุญที่เรามีถ้าบุญคุณถึงท่านให้อยู่แล้วแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาท่านยังไม่ให้คือมีเหตุผลเป็นเหตุและเป็นผลนะคะไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่สิ่งงมงายอะนะคะท่านจะให้ตามเหตุและผลนะคะและขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งนี้คุณฝืนไม่ได้หรือว่าคุณเอาชนะไม่ได้อะมันคือสิ่งที่มีอำนาจคือทรงพลังนะคะแล้วก็น่านับถือจริงๆนะคะเนี่ยคือสิ่งที่คอยคุ้มครองคุณในหลายๆ ครั้งที่คุณสัมผัสได้นะคะทำดีได้ดีนะคะมีที่ไหนมีที่นี่นะคะมีที่คุณนี่แหละนะคะขอให้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านรักษาคุณอยู่จริงๆนะทีนี้มาถึงกองที่2ค่ะ กองที่2ก็คือลูกเต๋าสีเขียวนะคะมาดูกันว่าสิ่งที่คอยคุ้มครองเราอยู่เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรนะคะที่เรารู้สึกได้หรือบางคนสัมผัสได้ว่ามีนะคะ จะตรงไหมนะคะ The Lovers Temperance Strength 10ถ้วย 5เหรียญและ No Place Like Home นี่คือบรรพบุรุษ คุณมีบรรพบุรุษที่คอยช่วยเหลือที่คอยคุ้มครองนะคะท่าน ไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนเหมือนลูกหลานยังคงกราบไหว้ยังคงบูชายังคงระลึกถึงท่านและท่านก็ยังรักอ่ะรักลูกหลานมากๆอะค่ะนะคะยังเป็นห่วงยังไม่ไปไหนนะคะแต่ไม่ใช่การอยู่แบบร้ายอยู่แบบเป็นโทษนะแต่คือเหมือนกับว่าท่านคอยเฝ้าดูคอยคุ้มครองลูกหลานทุกคนเป็นบรรพบุรุษเป็นบรรพชนนะคะเป็นคนที่ยังห่วงใยนะคะใน ผู้สืบสกุลของตนเองเรื่อยๆมานะคะและณเวลานี้ท่านก็ยังคงดูแลปกปักรักษาเพราะฉะนั้นเวลามีเทศกาลหรือเวลาทำบุญเนี่ยนะคะถ้าถามว่าท่านได้รับไหมได้รับนะแอนรู้สึกว่าท่านแบบ โอเคมากกับสิ่งที่ลูกหลานปฏิบัติให้อะค่ะแล้วก็ยังคง รักแล้วก็คอยคุ้มครองดูแลนะคะคอย ปกปักรักษานะคะเป็นเหมือนกับการเดียนของลูกหลานเลยอะนะคะเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของพวกคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ยังระลึกถึงหรือว่าการที่ยังคง นอบน้อมคิดถึงท่านระลึกถึงท่านด้วยจิตใจที่นอบน้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านคือบรรพชนของเราคือบรรพบุรุษของเรานะคะอาจจะสัมผัสได้เวลาอยู่ในบ้านหรืออยู่ในอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ต้องกลัวนะคะท่านอยู่ด้วยความรักหรือถ้าใครที่รู้สึกว่ากลัวไม่อยากรู้สึกอย่างเงี้ยก็บอกท่านได้ว่า ผมกลัวหนูกลัวนะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาทำให้เห็นนะรักนะแต่ไม่ต้องแสดงออกแบบเนี้ยนะคะท่านก็จะได้เฝ้าดูอยู่อย่างเงียบๆนะคะโอเคสำหรับกองที่2นะ ทีนี้มาถึงกองสุดท้ายนะคะ กองที่ 3 มาดูกันว่าสิ่งที่คอยคุ้มครองเราอยู่นะคะ คืออะไรนะ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่เรานับถืออยู่หรือเปล่านะคะ กองที่ 3 นะ ว้าว Hierophant น่ะ Queen เหรียญ The Devil เด็กถือเหรียญ Wheel of Fortune เป็น Blessed เป็น ความรู้สึกของแอนคือเป็นเหมือนเทวดาประจำตัว เป็นเหมือนกับ องครักษ์ประจำตัว เป็นเหมือนกับเทพผู้พิทักษ์อะค่ะ ความรู้สึกของแอนคือเหมือนเป็นนางฟ้า เป็นเทวดาที่คอยอยู่กับเรา เป็นเทพประจำตัวเราอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กอะคนไทยเรียกว่าอะไรนะ แม่ซื้อ อย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่ มองไม่เห็นแต่ไม่ใช่ภูตผีวิญญาณ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอะไรแบบ ขึ้นไป แต่ว่าท่านยังรักษาเราเป็นเทวดา เป็นคนที่ปกปักรักษาเราอยู่เสมอค่ะ อยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำบุญอะไรอย่าลืมอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวบ้างนะคะ ท่านปกปักรักษาเราอยู่แล้วก็ท่านจะชอบมาก เวลาที่คุณทำบุญ เวลาที่คุณสวดมนต์ เวลาที่คุณไหว้พระ เวลาที่คุณ ทำอะไรดีๆนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณนับถือ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเชื่อถือศาสนาต่างๆนะคะ คอยปกป้องคอยดูแลนะคะ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดี คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เวลาเดินทาง เวลาอะไรเงี้ย ท่านไปด้วย ท่านคอยดูแลอุบัติเหตุดูแลอะไรให้ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ควรทำของคนที่เลือกกองเนี้ย ก็คือเวลาทำบุญ เวลาทำอะไร อย่าลืมอุทิศให้เทวดาประจำตัว หรือผู้ที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้มีกำลัง เพื่อที่ท่านจะได้มีบุญเยอะๆ และท่านจะได้คุ้มครองปกปักรักษาเราได้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าท่านยังต้อง ถ้าท่านไม่มีกำลังอ่ะ คือถ้าเราไม่ได้ทำบุญ ถ้าเราทำแต่บาป เราทำแต่ความไม่ดีอะค่ะ ตัวท่านจะไม่มีกำลังเลย จะไม่มีกำลังที่จะมาปกป้องเรา ที่จะมา ไม่ได้อะไรดีๆจากเรา เพื่อที่จะได้มาปกป้องเราอีกต่อนึงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่าลืมว่าท่านทำบุญเองไม่ได้นะคะ ต้องอาศัยเรา เวลาเราสวดมนต์ เวลาอะไรเงี้ยชอบมาก happy ที่จะฟัง happy ที่จะได้ทำความดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำความดีอื่นๆที่อาจจะไม่ได้หมายถึงทำบุญเข้าวัดอย่างเดียวก็ได้ คุณอาจจะเคยไปบริจาคของไปทำอะไรดีๆ แล้วคุณนึกถึงเขาอะค่ะ นึกถึงเทวดาประจำตัวอย่างเงี้ย เขาได้รับแล้วเขา happy นะ ทีนี้ครบแล้วทั้ง3สถานะนะคะ ทั้ง3กองนะ อย่าลืมนะคะว่านี่ก็ยังคงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นไพ่แบบ general นะคะ ได้ยังไงเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ